บ่าวไก่ เจ้าคือว่าสิพาฉันลดความอ้วน
โอ้ยหิวข้าว
ตายพลาดแล้วหนึ่งมึง <laughs> ลงกลบ่าวไก่
มื้อนี้ลดสองขีด มื้อวานลดสองขีด
แล้ว กินคำนี้กับเช้าดอกแต่นะ
จักมันสิเอาหยังมาลง กินทุเรียนหมดเป็นหน่วยสองหน่วย หน่วยละหน่วย
พอหรอกจานอ้วน แต่ว่าก็ หมดอยู่เด้ วันนั้นว่าสิพาลดความอ้วนเลย
ฮะ
สวนกินแต่ข้าว
ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่กิน ถามกินข้าวบ่บ่ บัดซื้อทุเรียนมากิน กินคักกินแน่
บอกทุเรียนเป็นผลไม้เด้
โอ้ย ข้อย
บ่เป็นหยัง
ข้อยสิเว้าสู่เจ้าสู่ฟัง
ว่า
กินผักกินหญ้า กินพืชผลไม้ มันอ้วนเด้
ที่วันจั่งใดบ่เห็นติเวลาอั่นนำโรงบาลเขาเขียนว่า ผักเขาเน้นให้กินผักกินปลาเดะ
อืม เจ้าเห็นบ่การว่ากินผักกินพืชเนี่ย เจ้าเห็นฮิปโปโปบ่ เจ้าเห็นงัว เจ้าเห็นควาย เจ้าเห็นช้างบ่
มันเป็นหยัง
มันใหญ่มันอ้วนเจ้าเห็นบ่ หมูน่ะ ข้อยบ่เห็นว่ามันกินซี้นเด้ล่ะ อันที่นั้นมันกินซี้นน่ะ เสือสิงห์พุ่นน่ะ เออ ข้อยเห็นแต่พวกเสือพวกนั้นมันกินมันคือบ่เห็นอ้วนซะดอก อันนี้ไปกินผักมันก็อ้วนนั่นแหล้ว กินบ่ถูกวิธี โอ
หือ้ โครงสร้างเขามาจั่งซั้นเนาะ
บ่แม่นดอกสิมาโครงทรงโครงสร้างอิหยัง
เจ้าของบ่กินผักก็ว่าผู้อื่น
เบิ่งเสือดู เบิ่งช้างดู เบิ่งหมูดู มันบ่ได้กินเนื้อจักเทื่อล่ะ
หัดกินแหน่ผักนั่นน่ะ
บ่บ่
กินแต่หมูแต่ไก่
ข้อยย้านข้อยอ้วน ข้อยบ่กล้ากินดอกผัก
หือ เซามื้ออื่นบ่ต้องกินข้าวกันเด้อแลงอะบ่ต้องชวนกันกินข้าวดอก
ข้อยอยาก
มื้อใดก็ชวนกินแต่ข้าวเว้ย
ข้อย ข้อยสิกินเนื้อ กินลาบ กินก้อย โอ๊ย มันค่อยบ่อ้วน
บ่กินข้าวแลงเด้อมื้ออื่นน่ะบ่ต้องชวน
บ่ชวนติ
อืม
สิกินทุเรียนแม่นบ่
ซื้อเนื้อมาจุก็ได้ <laughs> เจ้าว่า <laughs> ซื้อเนื้อมาจุเนาะ <laughs> อ้าวก็บ่เคยกินข้าวเนาะกินเนื้อจุเนาะจุเนื้อแหม
นั่นล่ะ มันอยากจ่อย
แต่ว่า แต่ว่ากินเนื้อจุ่มเดะ
มันอยากจ่อยมันต้องกินเนื้อตั่วพี่น้อง
<laughs> กินเนื้อจุ่ม
เออ ก็สิบ่บ่กินนั่นผักกินหญ้าอยู่นี่ ว้าย อ้วนเท่านั้นแหละเนาะ
เอาบรรยากาศ ค่ำลงค่ำลงเอิงเอยค่ำลงค่ำลง <laughs> เอ้ยโซเลกันพักข้าวแลง <laughs> มาเด้อพี่น้อง
บรรยากาศยามแลงพี่น้อง
กินข้าวแลง บรรยากาศยามแลง
กินข้าว
อันที่มันแจ้งนี่มันแจ้งเพราะอิหยังเจ้าว่า
มันแจ้งเพราะหลอดไฟ
ใช่หรือ
อันนี้ต้องมาปิดแม่บ่มืดคือดื้อเลย
จะลองปิดหน้าผากเจ้าดู อ่ะ แสงหายไปหน่อยเปิดหน้าผาก บ่เห็นหุ่งแล้ว แสงลงแล้ว ไปแล้วพี่น้องมื้ออื่นจั่งว่ากันใหม่บ่กิน
ไป พ้อกันใหม่มื้อ อยู่ดีมีแฮงแก้มน้องต้องมื้อนี้บรรยากาศดี
มื้ออื่นกินหยังเกาะ
ฮะ
มื้ออื่นกินหยัง
โอ้ยซอยจุแล้วมันแซ่บ
เนื้อจุ่มเนาะ บ่ต้องกินข้าวเนาะ
เออ แม่นมันสิอ้วน
โอเค ตามนั้น
อย่าไปหากินผักครับมันอ้วน
คันซั้นกินเนื้อจุ่มเนาะ
ใช่
พอดีลดความอ้วน
นี่เด้ ปลาแดกบองก็แซ่บนะ
ปลาร้าบองเนี่ยเมนูอ้วนเดะเนี่ยกินแซ่บกินนัวค่ะ
อันนี้ กินซุมื้อบ่มีขาโต๊ะ
อืม
ปลาร้าบองแม่สมนึก
เว้ากันเป็นกัน จุเนาะ มื้ออื่นเนาะ
เออจุ
แต่ว่าสุกเดะ เขา
จุอ่ะจุอ่ะเด้
ไม่ใช่ที่มีหม้อไหม มีหม้อแล้วก็จุ่มลงไหม
อิหยังก็มีหม้อมาตัวแกงก็มีหม้อแล้วล่ะ
ไม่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  ที่มีหม้อเดือดเดือดแล้วก็เราจุ่มจุ่มจุ่มนะ
หม้อหนึ่งน่ะ
จิ้มจุ่มอิหยังนะ
โอ้จิบใส่กันเลยตัวต้องกิน
โอเคตามนั้น พรุ่งนี้เจอกัน
เจอกัน
มาเด้อ ผู้ใดสิมาร่วมวงแลงนำ
ผู้ใดอยากจ่อยก็มาผู้ใดอยากอ้วนก็บ่ต้องมาเด้อ
อ่ะ เมนูจอยเด้อมื้ออื่น
กินเนื้อบ่ค่อยจ่อย
อะไรนะจิ้มจุ่มจุ่มจิ้ม โอเค ตามนั้น บาย